แล้วผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยอยู่เวโคนะวันนี้ผมจะมาสอนหาในส่วนของกร วี สอง นะครับผมนะ ซึ่งวิธีทำกร วี สอง เนี่ยอ่ะก่อนอื่น มีระบบมาเพิ่มมีระบบใหม่ของ Blox Fruits นะที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบ <coughs> การใช้ diamond ในการซื้อของอีเวนต์นั้นๆนะครับผมซึ่งนั่นแหละ คือ diamond เนี่ยได้จากไหนผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าอย่างแรกคืออย่างแรกเลยคือให้เรากดตรงนี้นะผมมันจะได้มันจะได้รับรายวันนะครับ วันละสิบเพชรหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมให้เรากดไปปุ๊บนะแต่ผมกดไปแล้วนะครับผมรับได้สิบเพชรนะครับผมแต่ต้องรออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงในการรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถเอา diamond มาแลกกับของอีเวนต์เก่าๆได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกร วี สองเลยก็คือ อย่างแรกเลยให้ให้เราตีเจ้าหมอนี่นะครับตีพวกอีเวนต์พวกนี้แหละปังอ่ะตีไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะ drop ในส่วนของเอ่อนี่นะครับให้ดูไหนวะอ่านี่ส่วนจะ drop ในส่วนของเอ่อหนังสืออะไรสักอย่างนี่นะผมซึ่งกูไม่เคยดูเรื่องนี้เข้าใจปะนะ ก็คือพอเราได้ไอหนังสือเล่มนี้แล้วผมนะ อย่างแรกเลยคือมีหนังสือ อย่างที่สองคือให้เรามีเอ่อ orb demon นะครับ orb demon อยู่ไหนวะเฮ้ยอ๋อนี่อย่างที่สองคือให้เลยมันมี orb demon นะครับผมนะชื่อบอกว่าเออใช่ orb demon พอพอเรามีไอ้นี่ไอ้สมุดกับ orb demon นะครับผมนะ เราต้องมีของจากอีเวนต์เก่านั่นก็คือหัวใจสีเขียวนะผม อยู่ไหนวะ นี่นะผมคือเราต้องมีหัวใจสีเขียวจากอีเวนต์ที่แล้วก็คืออีเวนต์ไซตามะนะครับผม ซึ่งเราต้องมีสามอย่างนี้นะผม กับค่าหัวอีกสี่สิบล้านนะครับผมนะ โอเค สรุปสรุปแบบตรงๆเลยนะ สมุดจะจากตัวอีเวนต์ orb demon หาจากโลกสองหัวใจนี่หาจากอีเวนต์ไซตามะนะครับผม โอเคพอเรามีของครบแล้วก็กดซื้อไปเลย อ่ะเราก็จะตายอย่างนี้นะครับผมนะมารีวิว skill ที่เกาะนี้แล้วกันนะครับผม skill Z นะครับผม
もうこれで終わってもいい。
ก็เป็นการเปิดโหมดแล้วทำไมหัวกูโลนวะครับผมก็เป็นการเปิดโหมดนะผม ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรมาเหมือนจะเพิ่มเป็นหมัดหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ มันจะเพิ่มเป็นดาบเหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไรวะ น่าจะเพิ่มในส่วนเลือดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ต่อไปเป็น skill เอ่อ อา skill X นะครับผมนะ เอา มันเป็นการต่อยศัตรูนะผมเพราะเพราะเราต่อยศัตรูเราก็จะกลายเป็นตุ๊กตาสีดำๆวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต ก่อนนะครับผมก็วันนี้เลยนะครับชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย สำหรับขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไอสัตว์ Discord ก็แจ้งก็แจ้งเตือนอีเวนต์นะผม bye bye นะครับ กดไลค์กูด้วยแล้วกันนะครับ bye